ทุกคนดูนะ ดูนะทุกคน มันซ้ำศพอะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ซ้ำศพพวกเราใช
เดี๋ยวเดี๋ยว่เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานี่ให้ฟังเดี๋ยวนะทุกคน
เรา เราซ้ำตาม
ดูนะทุกคนดูนะดูนะ
ซ้ำมาซ้ำกลับไม่โกง
ได้ดูนะ
ดูนะดูนะพวกเธอดู
อ่าลองลองเล่นบอบดอบดูเลยเล่นแบบ
นะทุกคนดูนี่นะทุกคนทุกคนดูนะทุกคน
อ่าดูนะดูนะทุกคน อ่าน่าน่าน่าทุกคนดูดูดู
ไอ้
ทุกคน
ชอบ
นี่นะอันนี้เป็นชื่อชื่อนะทุกคน
ทุกคนฝากไปประจริงด้วย ฝากไปบอก ที เอ็ม ด้วย
เอ้ยเดี๋ยว นี่นะทุกคนชื่อ ชื่อคนนี้เลยนะ
ได้ชื่อคนนี้เลยนะคะทุกคน
อ่ะทุกคนดูนะดูนะดูนะ
ทุกคนดูนะดูนะดูนะดูดู
น่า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  ทุกคนฝากด้วยนะทุกคน
ใครซ้ำศพกู